สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเนทเพชรยนต์นะครับเหมือนเดิมนะครับอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์นะครับสาขาใหญ่นะซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีนะครับ ก็วันนี้มีรถสวยๆมานำเสนอนะครับเป็นรถ SUV นะครับหรือ PPV นั่นเองนะครับเป็นรถครอบครัวที่เรียกได้ว่าราคานะครับเบามากนะคันนี้นะครับเป็น Toyota Fortuner นะครับปี 2010 นะครับเครื่อง 2.7V นะครับ เป็นเบนซินนะครับสลับLPG นะครับราคา 440,000 บาทเท่านั้นนะครับฟังไม่ผิดนะครับราคา 440,000 บาทนะครับสีดำเดิมๆแบบนี้เลยนะครับรถเพิ่งเข้ามาถึงบริษัทเพชรยนต์นะครับสำหรับ Fortuner คันนี้นะใครนะครับที่กำลังมองหาอยู่นะครับ สำหรับรถครอบครัวนะครับผ่อน 8,000 นะครับแบบฟรีดาวน์ผ่อน 8,000 นะราคาแค่ 440,000 นะครับผมแนะนำเลยคันนี้นะครับ เป็นโฉมปี 2010 นะครับเป็น เขาเรียกว่าหน้ายักษ์ไฟหักนะครับโฉมนี้นะครับตัวกระจังหน้าก็จะเป็นโครเมียมนะครับสลับสีเทาแบบนี้นะครับ ตัวหน้ายักษ์เนี่ยจะมีเป็นเครื่องดีเซลและเครื่องเบนซินนะครับสำหรับคันนี้เป็นเบนซินนะครับ 2.7 แท้เดิมโรงงานนะครับ ก็จะเป็นโคมหน้าดวงหลักเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับไฟหยักแบบนี้เลยนะครับเขาเลยเรียกว่าหน้ายักษ์ไฟหักนะครับเป็นไฟดวงหลักโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็เป็นไฟสูงเป็นหลอดไฮโดรเจนนะครับโคมใสๆไม่มีแตกร้าวนะครับสำหรับรถ Fortuner คันนี้นะครับทะเบียนสวยด้วยนะครับใครกำลังมองหานะรถ PPV นะคันนี้เลยนะครับ มารีบเลยนะครับจะซื้อสดหรือจะจัดไฟแนนซ์ได้หมดนะครับ คันนี้กันชนด้านหน้าก็เป็นสีดำแท้เดิมโรงงานนะครับแล้วก็มีไฟโปรเจคเตอร์นะครับอยู่ด้านล่างนะไฟตัดหมอกนะครับ กันชนนะครับแนบสนิทนะครับเห็นไหมฮะไม่มีบิดนะครับไม่มีกิ๊บล็อกไม่มีแตกนะครับ เป็นตัวถังแท้เดิมโรงงานทั้งคันนะครับตัวรถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะครับ คันนี้หล่อมากนะครับนี่โลโก้ 2.7 VVTi นะครับเป็น โลโก้แสดงรหัสเครื่องยนต์ของ Toyota Fortuner คันนี้นะครับมีโป่งมีคิ้วล้อหน้ามานะครับแล้วก็ที่สำคัญมาพร้อมล้อแม็กนะครับเป็นแม็ก TE นะครับเป็น TE 37 ก้านยกนะครับออฟลึกมากนะครับดูนะครับมือผมนะ เข้าไปนี่ครึ่งมือแล้วนะครับ สวยมากนะครับคันนี้มาพร้อมยางนิโตะนะครับปี 2020 นะครับเป็นยางนิโตะแท้นี่นะครับปี 2020 เลยนะครับ ช่วงล่างทำมาใหม่เรียบร้อยนะครับอัดน้ำมันอัดอะไรเรียบร้อยนะครับซื้อไปคุ้มมากคันนี้นะครับผ่อนเพียง 8,000 เท่านั้นนะครับ สำหรับ Toyota Fortuner สีดำดุๆหล่อๆคันนี้เลยนะครับกระจกมองข้างพับไฟฟ้าไฟเลี้ยวนะครับฝั่งมาครบๆเลยนะครับมีกันศาสตร์นะครับ ทั้ง4บานเลยนะเป็นกันศาสตร์แท้นะครับ Fortuner นะครับ แหลกหลังคามีเรียบร้อยนะครับของเดิมโรงงานทั้งหมดนะครับฟิล์มรอบคันนะครับบานหน้า60รอบคัน80นะครับ มือเปิดเป็นโครเมียมนะครับสำหรับ Fortuner คันนี้นะและที่สำคัญคือรถปี 2010 แต่กระจกอ่ะเป็นกระจกแท้อยู่เลยนะครับเป็นกระจกโตโยต้านะครับทุกบานนะครับ ด้านข้างก็จะมีชายบันไดนะครับใช้งานได้นะครับ 100% นะครับ ชายบันไดเป็นสีดำนะครับ คันนี้เป็น เขาเรียกว่าเป็นโมเดลที่เรียกได้ว่า น่าสะสมนะครับ เพราะว่าราคาถูกมากๆนะ 440,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็เป็น ด้านหลังก็จะเป็นแม็ก TE เหมือนกันนะครับ เป็นล้อ TE นะครับ สีน้ำตาลไหม้นะครับ มาพร้อมยางนิโตะปี 20 นะครับ ขนยางยังอยู่เลยนะครับ ช่วงล่างหนึบๆนะครับ รถครอบครัวราคาแบบเบาๆผ่อนสบายนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์ของเรานั่นเองนะ ส่วนกันชนด้านท้ายนะครับ ดูนะครับร่องกันชนนะครับ แนบสนิทนะครับ ไม่มีบิดเบี้ยวเลยนะ ไม่มีกิ๊บไม่มีแตกหักนะต้องเรียกได้ว่ารถคันนี้สมบูรณ์มากนะครับ ไฟท้ายก็จะเป็นแบบ LED นะครับ เป็นหลอด LED แล้วนะครับ มีไฟเลี้ยวไฟหรี่อยู่ด้านในนะครับ สวยงามมากนะครับ โลโก้ตัว V นะครับ แล้วก็มีไล่ฝ้านะครับ กระจกบานหลังนะครับ มีไล่ฝ้าให้เรียบร้อยนะครับ ฟิล์มเบอร์ 80 พร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 นะครับ แล้วก็ ที่ปัดน้ำฝนนะครับ เพราะว่ารถสไตล์นี้จะเป็นอย่างนี้ทั้งหมดนะครับ พร้อมคาดด้วยโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะครับ โลโก้โตโยต้าอยู่ครบนะครับ คันนี้มีกล้องถอยนะครับ มีกล้องถอยเดี๋ยวไฮไลท์อยู่ด้านในนะครับ คันนี้มีกล้องถอยนะครับ แล้วก็โลโก้ Toyota Fortuner อยู่ครบนะครับ มีกล้องมีเซ็นเซอร์ครบเลยนะครับ ต้องเรียกได้ว่ารถคันนี้ครบมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กนะครับ สีรถนะครับ เซ็นเซอร์กล้องถอยนะครับ ราคา 440,000 นะครับ ท่านใดนะสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านในนิดนึงนะครับ นี่นะครับ ภายในห้องเก็บสัมภาระนะครับของ Toyota Fortuner คันนี้นะครับ ก็ เป็นไงล่ะครับ สะอาดมากนะครับคันนี้นะครับ เป็นรถแท้เดิมโรงงานนะครับ ดูนะครับ ไม่มีรอยนะครับ รถปี 2010 นะครับ แต่การใช้งานน้อยมากนะ คันนี้เลขไมล์เพียง160,000เท่านั้นนะครับ เบาะสามารถพับเก็บขึ้นได้นะครับ เวลาตั้งก็กางลงมาอย่างนี้นะครับ ให้ล็อกตรงนี้ลงกับเหล็กด้านล่างนะครับ เครื่องมือยางอะไหล่ไม่แรงอยู่ครบหมดนะครับ รถอยู่ในสภาพสมบูรณ์ 100% นะครับ พร้อมขายเลยนะ มีแอร์ตู้หลังมาด้วยนะครับ คันนี้นะ ก็สะดวกสบายมากๆนะครับสำหรับท่านใดนะที่สนใจนะครับสำหรับ Toyota Fortuner นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูภายในห้องโดยสารนิดนึงนะ ก็ไฮไลท์นะครับที่ผมบอกนะ นอกจากข้างนอกหล่อๆแล้วข้างในนี่สวยกว่านะครับ เดี๋ยวผมเข้าด้านนู้นแล้วกันเนาะ ข้างในนะครับเป็นเบาะเป็นสีเบจนะครับ หรือสีครีมนั่นเองนะ เพราะว่า ทำให้ห้องโดยสารเนี่ยจะดูโปร่งนะครับ ดูกว้างแล้วก็ดูสะอาดตานะครับ สวยงามมากๆนะครับ แล้วก็พวงมาลัยของคันนี้นะครับ เป็นพวงมาลัยหนังนะครับ เป็นสีก้านนะครับ มีแอร์แบ็กคู่หน้านะครับ เป็นพวงมาลัยแบบ multi นะครับมีทั้งสองฝั่งเลยนะ พร้อมระบบ cruise control เนาะนะครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 160,000 เท่านั้นนะครับ แล้วก็เจ้าของเดิมทำมาดีมากนะครับ ตรงนี้นะ ก็จะเป็นชุดวิทยุแบบ touch screen นะครับ มีกล้องนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดกุญแจนิดนึงได้ไหมครับ ติดไหมเอ่ย นี่นะครับ เป็นเรือนไมล์แท้นะครับ ไมล์160,000นะครับ ตัวจอเป็นระบบ Android นะครับ นี่นะครับ เป็นระบบ Android สามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ โทรศัพท์มือถือหรือมี Navigator นะครับ แล้วก็กล้องมองหลังก็จะแสดงผลในจอนี้นะครับ แล้วก็มีชุดนำสัญญาณนะครับของ Sulex นะครับ สวยงามมากนะครับ แอร์เป็นระบบ automatic นะครับ แล้วก็มีพอร์ต USB นะครับ power outlet ด้านล่างนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากๆนะครับสำหรับคันนี้นะ นี่เดี๋ยวผม test Navigator ให้ดู ติดไหมเอ่ย ก็สามารถรับชม YouTube ได้นะครับ และที่สำคัญคือผมแอบดูสำเนาก่อนนะ เพราะว่าคันนี้ผมก็ไม่ได้ดูด้วย เป็นรถมือเดียวนะครับ ตอนนี้โอนกรรมสิทธิ์เข้าเป็นบริษัทเพชรยนต์แล้วนะ สวยงามมากๆนะครับสำหรับ Fortuner คันนี้นะ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เครื่อง 2.7 ราคา 440,000 บาทเท่านั้นนะครับ ลูกค้าท่านใดนะสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ที่บริษัทเพชรยนต์ของเรานั่นเองนะครับ เดี๋ยวให้ดูห้องเครื่องอีกนิดนึงนะครับ ว่าความเรียบร้อยของคันนี้จะเป็นยังไงนะครับ ห้องเครื่องของเจ้าตัวเบนซิน 2.7 เนี่ย หน้าตาจะแตกต่างจากเครื่องดีเซลเยอะเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นตัวห้องเครื่องเบนซินนะครับ รหัส VVTi เหมือนกันนะ เป็น 2TR นะครับ 700 นะครับ ก็ตัวรถคันนี้เดี๋ยวผมแจ้งก่อนเพราะว่าเป็น LPG นะครับ ก็จะมีหัวฉีดแยกนะครับ เป็นของ LPG นะครับ ได้รับมาตรฐานนะครับ มีวิศวกรรองรับนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยแห้งสนิทนะครับ ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มเลยนะครับ ก็คือมันแปลกใจตรงไหนรู้ไหมเนี่ยรถนะครับปี 2010 นะครับ แต่หัวน็อตนะครับไม่มีขยับนะครับ ทั้งตัวบนตัวล่างนะ แสดงว่าแบบเจ้าของเก่านี่รักมากนะครับ ใครได้คันนี้ไปนะคุ้มเลยนะครับ ตัวถังแท้เดิมนะครับ แบตเตอรี่เป็นแบบแห้งนะ เป็นของ GS นะครับโอ้สวยงามมากๆนะครับ ฝากระโปรงเป็นฝากระโปรงแท้เดิมโรงงานนะของ Toyota เลยนะ รถคันนี้นะครับ ใครนะครับที่กำลังหารถครอบครัวนะครับ ราคาเบาๆนะครับ 440,000 นะครับ มีแล้วนะครับที่เพชรยนต์นะครับ นี่นะครับ ฝากระโปรงนะครับของ Toyota เลยนะครับ คันนี้เป็นแบบเครื่องเบนซินนะครับ มี LPG นะครับ วิ่งทางไกลสบายนะครับกำลังเหลือๆนะครับ ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ เพราะว่ายุคสมัยนี้นะ ก็ราคาน้ำมันเบนซินก็ค่อนข้างสูงนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับคนรักครอบครัวและสนใจรถสีดำดุๆคันนี้นะครับ พร้อมแม็กพร้อมยางปี 20 นะครับ เครื่อง maintenance แล้วทุกอย่างนะครับพวงมาลัยนี่ทำมาใหม่ rack เมื่อกี้ผมขยับมาผมรู้สึกว่านิ่มมากเลยนะครับ ทั้งช่วงล่างและเบาะ แล้วก็อัดเวลาเลี้ยวนะครับ handling ดีมากนะครับ ผมฝากไว้ด้วยนะครับ เป็น Toyota Fortuner 2.7V นะครับ ปี 2010 นะครับ สีดำดุๆคันนี้เลย ราคาอยู่ที่ 440,000 บาทเท่านั้นนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมเน็ตเพชรยนต์นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามช่องเพชรยนต์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ